สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก แมนซิตี้จะตอบรับข้อเสนอที่เข้ามาหาแจ็ค กรีลิชในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หากมีทีมที่ยอมจ่ายตามราคาที่ต้องการ เรือใบสีฟ้าได้เริ่มดำเนินการสร้างทีมใหม่แล้ว โดยปล่อยคายวอลเกอร์ไปให้เอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัว และแบ็คขวาตัวเก่าก็คาดว่าจะไม่กลับมายังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีกแจ็ค กรีลิชผู้เล่นวัย 29 ปีเป็นตัวสำรองไม่ได้ลงสนามในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้ว่าทีมของเป๊ป กูเดล่าจะตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 ก็ตาม เชื่อกันว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ไม่พอใจกับบทบาทของตัวเองในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมซึ่งผ่านมาเกือบจะ 4 ปีแล้วตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์แจ็ค กรีลิชเขายังไม่เคยต่อสัญญากับทีมเลยตั้งแต่ย้ายมายังแมนซิตี้และข้อตกลงของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2027 อย่างไรก็ตามแมนซิตี้จะรับฟังข้อเสนอสำหรับปีกรายนี้ในช่วงปิดฤดูกาลเนื่องจากพวกเขาต้องการปรับปรุงทีมใหม่หลังจากผลงานในซีซั่น 2024-2025 ที่ต่ำกว่ามาตรฐาน นอกจากนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์ยังเปิดเผยอีกด้วยว่าเอเดอร์สันผู้รักษาประตูวัย 31 ปี มีความเป็นไปได้สูงที่จะออกจากแมนซิตี้ในช่วงปิดฤดูกาลเช่นกันสำหรับแจ็ค กรีลิชลงเล่นไป 26 นัดในทุกรายการในซีซั่นนี้ โดยทำไปได้แค่ 2 ประตูและ 5 แอสซิสต์มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้ list ชื่อเอดูอาโด กามาวิงกากองกลางจากเรอัลมาดริดไว้ในรายชื่อการเสริมทัพของสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางข่าวความผิดหวังในผลงานของแข้งตราไก่กับทัพราชันชุดขาว กามาวิงกาแข้งวัย 22 ปีรายนี้ไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างที่สโมสรคาดหวังเอาไว้ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา และยังไม่สามารถยกระดับการเล่นขึ้นมาได้ ตามรายงานของ Sky Sports ระบุว่าแมนซิตี้มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับ CAA Stella ซึ่งทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขา บริษัทดังกล่าวยังมีส่วนสำคัญในการดูแลการย้ายทีมของโอมาร์ มามูชจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมายังเอติฮัดสเตเดียมเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา และในตอนนี้กามาวิงกาได้อยู่ในรายชื่อการเสริมทัพของแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว แม้ว่าแข้งชาวฝรั่งเศสจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าต้องการออกจากเรอัลมาดริดหรือไม่ก็ตาม หากเขาตัดสินใจเช่นนั้น เชื่อว่ามีอีกหลายสโมสรที่พร้อมให้ความสนใจสำหรับกามาวิงกาเหลือสัญญาจนถึงปี 2029 แต่หากเรอัลมาดริดต้องการเสริมทีมการปล่อยตัวผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามด้วยค่าตัวก้อนโตอาจเป็นข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจสำหรับฤดูกาลนี้ผลงานของกามาวิงกาต้องหยุดชะงักเพราะอาการบาดเจ็บ ขณะที่ในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมาการเปลี่ยนบทบาทอย่างต่อเนื่องของเขาอาจถูกมองว่าเป็นปัญหาในการพัฒนาการของเขา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเคลวิน ฟิลิป อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายกลับไปยังลีดยูไนเต็ดหากสโมสรเก่าสามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ premierleague ในซีซั่นหน้าเดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าลีดยูไนเต็ดยังคงจับตามองผลงานและสถานการณ์ของฟิลิปในฤดูกาลนี้ ขณะที่กองกลางวัย 29 ปีเตรียมอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบถาวรหลังหมดสัญญายืมตัวกับอิปสวิชทาวน์หลังจบซีซั่นสำหรับคาวิน ฟิลิปย้ายจากลีดยูไนเต็ดไปร่วมทีมแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 แต่เจ้าตัวไม่สามารถเล่นเข้าระบบของเป๊ปกัวเดลล่าได้ แม้ว่าการย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดในสัญญายืมตัวเขาก็ยังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเช่นกันสำหรับฤดูกาลนี้อิปสวิชยืมตัวเควินฟิลิปมาใช้งานในสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล 2024-2025 โดยเฮดโค้ชอย่างคีรันแมคเคนนามอบโอกาสให้เขาลงเล่นไปแล้ว 19 เกมรวมทุกรายการ และเป็นการลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอถึง 16 เกม ตามรายงานระบุว่าหากลีดยูไนเต็ดที่ปัจจุบันนำเป็นจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพขณะที่เหลือ 10 เกมสุดท้ายของฤดูกาล หากพวกเขาสามารถเลื่อนชั้นสู่ premierleague ได้สำเร็จ หนึ่งในแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้คือการดึงเควินฟิลิปกลับมาร่วมทัพทั้งนี้เควินฟิลิปยังคงเป็นขวัญใจของแฟนๆในยอร์กเชียร์ที่พร้อมอ้าแขนต้อนรับ ขณะที่กองกลางวัย 29 ปีก็ยังคงติดตามผลงานของลีดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าตัวมีการแสดงความเห็นและกดไลค์ทางบัญชีโซเชียลมีเดียของสโมสร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ